สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้นะคะพี่บิวตี้มีข้อสอบมารดามาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะข้อนี้นะคะเขาถามว่าหญิงหลังคลอดนะคะ ต้องการใส่ห่วงอนามัย แต่บอกว่ากลัวหลุดนะคะ พยาบาลเนี่ยนะคะ ควรทำอย่างไรนะคะกอไก่บอกว่าให้คุยกับผู้ที่เคยใส่ห่วงขอไข่นะคะ บอกว่าให้ความรู้ว่าใส่ห่วงในโพรงมดลูกไม่มีโอกาสหลุดนะคะ ส่วนคอควายนะคะ บอกว่าแนะนำการตรวจห่วงหลังมีประจำเดือนนะส่วนงองูคือแนะนำให้คุมกำเนิดวิธีอื่นนะคะ ข้อนี้ ตอบเอียงดีติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา 15 นาที เอ้ย 15 วิ 15 <laughs> นาทีน่าจะนานไปนะคะ เดี๋ยวให้เวลา 15 วินะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ข้อนี้ไม่ยากนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบอะไรดีอ่ะ ครบ 15 วิแล้ว <laughs> เร็วมากใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าหญิงหลังคลอดต้องการใส่ห่วงอนามัย แต่บอกว่ากลัวหลุดปัญหาคือเขากลัวหลุดนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดเลยก็คือนะคะคอควายนะคะก็คือแนะนำนะคะ การตรวจห่วงหลังมีประจำเดือนนะคะ คือจริงๆเนี่ยมันสามารถตรวจได้ว่าห่วงยังอยู่ไหมนะคะ หรือว่า มีปัญหาเรื่องหลุดหรืออะไรไหมนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยการใส่ห่วงไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เนาะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยนิยมค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าพี่บิวตี้อยากแนะนำเพราะว่าคือการใส่ห่วงจริง ๆแล้วนะคะ สามารถเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์การป้องกันการตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่สำคัญเลย มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีฮอร์โมนใช่ไหมพอมันไม่มีฮอร์โมน เวลาที่เราเลิกคุมกำเนิด เราสามารถเอาห่วงออกนะคะ แล้วก็สามารถมีลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอแบบฮอร์โมน กลับมาเท่าเดิมหรือฮอร์โมนอะไรเงี้ยไม่ต้องรอปรับไม่เหมือนพวกยาคุมหรือยาฝังเนาะที่มีฮอร์โมนพวกนั้น แต่ว่าการใส่ห่วงมันก็จะมีพวกข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนอย่างเป็นโรคบางโรคก็อาจจะใส่ห่วงไม่ได้นะคะ เพราะเขากลัวเรื่องการติดเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ไหนใครตอบถูกบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นนะคะ เก่งมากเลยนะก็สำหรับใครที่อยากติวกับพี่บิวตี้นะคะ ตอนนี้พี่บิวตี้เปิดคอร์สติวนะคะ ราคา 2,599 บาทนะคะ แต่ว่าจะได้ติวประมาณ 170 กว่าชั่วโมงนะคะ ตกชั่วโมงละ 15 บาท คือถูกแล้วก็คุ้มมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่จะได้รับเลยก็คือจะมีนะคะ ติวเนื้อหา ติวข้อสอบ แล้วก็รีวิวข้อสอบย้อนหลังปี 66 กับปี 67 นะคะ แล้วก็จะได้ PDF ประกอบการติวนะคะ หรือใครนะคะที่อยากอุดหนุนหนังสือพี่บิวตี้นะคะ ก็สามารถจิ้มที่ตะกร้า TikTok หรือว่าลิงก์ bio ได้เลยเนาะ ก็จะมีหนังสือ 2 เซตนะคะ เซตแรกก็จะเป็นชุดสรุปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสรุปเนื้อหา 8 วิชานะคะ อยู่ที่ 2,399 บาทนะคะเป็นเล่มขนาด A5 พกพาง่ายพกพาสะดวกนะคะ ภายในเล่มนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเรียงตามบลูพรินท์สั้นกระชับอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็มี mapping เชื่อมโยง มีตารางเปรียบเทียบโรคนะคะ แล้วก็เน้นไฮไลท์ตรงที่ออกสอบบ่อยๆให้นะ หรือใครนะคะ อยากอ่านเป็นข้อสอบเนาะพี่บิวตี้นะหนูอยากอ่านเป็นข้อสอบก็แนะนำเซตนี้เลยนะคะ เป็นเซตข้อสอบนะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะจาก 4,000 กว่าบาทเหลือ 2,250 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถอุดหนุนนะคะพี่บิวตี้ได้ ก็เล่มนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบอย่างเดียวเนาะภายในเล่มเลยก็จะเป็นข้อสอบรีวิวข้อสอบย้อนหลัง 5 ปีนะคะ แล้วก็เป็นข้อสอบย้อนหลังนะคะ ก็คือข้อสอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียงตามบลูพรินท์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นสีทั้งเล่มด้วยนะ แล้วก็มีเฉลยอธิบายแบบละเอียด ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากอุดหนุนพี่บิวตี้ก็จิ้มที่ตะกร้า bio อ่ะเอ้ยตะกร้า bio ตะกร้า TikTok หรือว่าลิงก์ bio ได้เลยนะคะ ก็สำหรับนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้พี่บิวตี้พยายามลงคลิปทุกวันนะ จะเห็นว่าแบบพี่บิวตี้ลงคลิปทุกวันใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากนะคะ ติดตามช่องทางต่างๆของพี่บิวตี้ด้วย แล้วก็พยายามจะลงคลิปให้ทุกวันนะคะ ช่วงประมาณ 18 น.แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า